สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Top Gun ฟ้าเหนือฟ้า ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าออกฉายในปี 1986 กำกับโดยโทนี่ สกอต และอำนวยการสร้างโดยดอน ซิมสัน และเจอร์รี่ บลัคไฮเมอร์ ร่วมกับ Paramount Picture และหนังเรื่องนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจจากบทความชื่อ Top Gun ที่ตีพิมพ์ในนิตยสารแคลิฟอร์เนียเมื่อ 3 ปีก่อนหน้าภาพยนตร์เข้าฉายอีกด้วย โดยเรื่องราวได้เล่าถึงชายหนุ่มในโปรแกรมผู้ฝึกสอนยุทธวิธีการจู่โจมของกองทัพเรือสหรัฐหรือ Top Gun ที่ต้องแลกมาด้วยความรัก ความสูญเสียเพื่อภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จ ท่ามกลางคู่แข่งที่น่ากลัว เพื่อนสนิทและหญิงสาวผู้เป็นที่รักนำแสดงโดยทอมครูซ วัลคิเมอร์ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด ทอมครูซรับบทเป็นเรือเอกพีซ มาวลิก มิเชล นักบินนาวิกโยธินหนุ่มในตอนนั้นของกองทัพเรือสหรัฐเขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นและเป็นคนที่ดื้อรั้น ที่ถูกส่งไปฝึกอย่าง Top Gun ซึ่งตัวละครนี้ดัดแปลงจากดยุคคันนิงแฮมและความสำเร็จของเขาในช่วงสงครามเวียดนาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ คูก้า เมอร์ลิน มาวลิก กูส นักบินนาวิกโยธินของกองทัพเรือสหรัฐกำลังบินลาดตระเวนในน่านน้ำเหนืออ่าวเปอร์เซีย เขาพบกับเครื่องบินมิก 28 สองลำที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน หลังจากนั้นพวกเขาได้เริ่มบินไล่ล่ามิกทั้งสองลำอย่างดุเดือด แต่พวกเขาได้รับคำสั่งไม่ให้ยิงจนกว่าจะถูกยิง คูก้าจึงขอให้มาวลิกบินมาช่วยเพื่อไล่มิกลำที่หนึ่งจนเครื่องบินมิกทั้งสองลำบินหนีไป แต่ในขณะที่เชื้อเพลิงใกล้จะหมดนั้น คูก้าก็เริ่มมีอาการหายใจไม่ออก จนไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ และเชื้อเพลิงก็ใกล้จะหมดเต็มที เมื่อมาวลิกได้ยินดังนั้น เขาก็นำเครื่องบินขึ้นบินอีกครั้งเพื่อช่วยคูก้า ทั้งที่ผู้บัญชาการมีคำสั่งให้เอาเครื่องลงทันที เพราะเชื้อเพลิงเครื่องบินของพวกเขากำลังจะหมด และในที่สุดมาวลิกก็สามารถช่วยคูก้าลงมายังเรือเพื่อจอดเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นั้นคูก้าที่หนึ่งของรุ่นได้เข้าพบผู้บัญชาการและขอลาออก เพราะเขาเป็นห่วงเมียและลูกที่เพิ่งเกิดมา ต่อมามาวลิกและกูสโดนเรียกเข้าพบ และถูกผู้บัญชาการต่อว่าในสิ่งที่เขาทำเพื่อช่วยคูก้า และผู้บัญชาก็ต้องจำใจส่งมาวลิกและคูก้าไปฝึกที่มิลามาแคลิฟอร์เนีย โรงเรียนสอนการบินรบระดับโลก บรรดานักบินเรียกโรงเรียนนี้ว่า Top Gun ที่ Top Gun พวกเขาได้พบนักบินเก่งๆ และยอดนักบินมากมาย ผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์เมคคาร์ผู้บัญชาการและครูสอนการบินของ Top Gun ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าบินเก่งที่สุดในโลกขณะนี้ และเขายังเคยรบในสงครามเวียดนาม และทำศึกร่วมกับดยุคมิเชล พ่อของมาวลิกอีกด้วย เย็นวันนั้นพวกเขาไปดื่มที่บาร์ กูสแนะนำให้มาวลิกรู้จักกับเรือเอกทอมไอซ์แมนคาซันสกี้ หนึ่งในนักเรียนการบินของ Top Gun ผู้มั่นใจในฝีมือของตัวเอง จากนั้นกู๊ดได้ท้าให้มาวริกจีบสาวในบาร์ พวกเขาร้องเพลงจีบเธอและได้พูดคุยกัน เช้าวันต่อมาครูฝึกได้แนะนำให้พวกเขารู้จักกับชาร์ลอตแบล็กวูดหรือชาลี สาวที่มาวริกจีบที่บาร์เมื่อคืน ชาลี จบปริญญาเอกทางด้านแอสโตรฟิสิกส์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธและเครื่องบิน โดยเฉพาะมิก 28 มาเป็นผู้ฝึกสอนนักบิน Top Gun กูสและมาวริกพยายามหลบหน้าเธอแต่ไม่สำเร็จ และเมื่อเธอพยายามอธิบายเกี่ยวกับมิก 28 มาวริกจึงบอกกับเธอว่าสิ่งที่เธอเข้าใจนั้นมันผิดเพราะพวกเขาเคยเผชิญหน้ากับมิก 28 มาแล้ว พวกเขาเริ่มฝึกซ้อมบินกันอีกครั้ง ในการฝึกครั้งนี้จะเป็นการฝึกบินไล่ล่า นาวาตรีลิกเจสเตอร์เฮสเทอรี่นักบิน นาวิก และครูสอนการบินของ Top Gun กูสและมาวริกบินไล่ล่าอยู่สักพักใหญ่ และในที่สุดพวกเขาก็สามารถยิงเจสเตอร์ได้สำเร็จทำให้พวกเขาชนะในคลาสเรียน แต่เป็นเพราะกูสและมาวริกบินต่ำกว่า 10,000 ฟุต ซึ่งเป็นการบินต่ำกว่ากำหนด และผิดกฎสำคัญการบิน แถมทั้งคู่ยังชอบบินเฉี่ยวหอบังคับการบินทำให้ผู้บังคับบัญชาเรียกไปพบและต่อว่า เพราะการกระทำเช่นนี้เป็นการบินที่ประมาทและอันตราย มาวริกโดนไอซ์แมนต่อว่าบ่อยๆ ว่าทุกครั้งที่เขาบินนั้นมันไม่ปลอดภัย และกูสก็กังวลในเรื่องนั้นเช่นกัน เพราะว่าเขามีลูกและเมียที่ต้องดูแล ชาลีครูสอนการบิน สาวที่มาวริกกำลังจีบมาหาเขา เธอเขียนที่อยู่บ้านเธอให้กับมาวริก หลังจากนั้นนักบินของ Top Gun ทุกคนไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่มาวริกจะรีบออกจากสนาม เพื่อขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาไปหาชาลีที่บ้าน ทั้งคู่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมิก 28 เพื่อชาลีจะได้เลื่อนขั้น และไม่ต้องอยู่ที่ Top Gun เป็นเวลานาน มาวลิกเล่าให้ชาลีฟังเกี่ยวกับครอบครัวของเขา และเรื่องการตายของพ่อเขาเป็นความลับของทางการ พ่อของมาวลิกเป็นนักบินเล่ากันว่า เขาบินตกขณะขับเครื่อง F4 ซึ่งมาวลิกคิดว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะพ่อของเขาเป็นยอดนักบิน และมันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มาวลิกเป็นที่สองเสมอ ชาลีบอกกับมาวลิกว่าโดยปกติเธอจะไม่ชวนนักเรียนไปที่บ้านของเธอทำให้นั่นเป็นการเปิดเผยความรู้สึกของเธอและเขา ต่อมาภรรยาและลูกของกูสได้มาเยี่ยมพวกเขาที่ Top Gun มาวลิกและครอบครัวของกูสพวกเขามีความสนิทสนมกันอย่างมาก ในชั้นเรียนชาลีกำลังอธิบายยุทธวิธีในการบินและรบกับมิก 28 มาวลิกขับ F-14 และหักหลบมิก 28 ซึ่งชาลีให้ความเห็นว่ามันได้ผล แต่ในทางทฤษฎีแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และไม่ควรทำเนื่องจากเป็นการบินที่เสี่ยง และอาจจะทำให้เกิดเครื่องบินพังเสียหาย และอาจจะทำให้ถึงขั้นลูกทีมเสียชีวิตได้ ชาลีและมาวลิกเริ่มทะเลาะกันเกี่ยวกับการบินที่ประมาทของเขา ในขณะที่ชาลีที่เป็นคนประเมินการบินและให้คะแนนนั้น ไม่สามารถเขียนความเห็นส่วนตัวของเธอลงไปได้ ในเรื่องที่ว่าเขาเก่งและมีไหวพริบในการบินขนาดไหน เพราะมันจะดูเป็นการลำเอียงเพราะเธอนั้นชอบเขา ก่อนจะขึ้นซ้อมบินครั้งที่ 19 ครูฝึกแจ้งเกี่ยวกับผลคะแนนในรุ่น ที่ 1 ก็คือไอซ์แมน ที่ 2 ก็คือมาวลิก ห่างกันแค่ 2 คะแนน มาวลิกและกูสจึงตัดสินใจที่จะบินให้เร็วขึ้น และในการซ้อมครั้งนี้ผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์ได้ทดสอบพวกเขาด้วย แต่แล้วมาวลิกก็เริ่มบินออกจากกลุ่มเพื่อบินไล่ล่า ผู้บัญชาการไวเปอร์ ทั้งคู่บินไล่ล่ากันอยู่สักพัก ในที่สุดนาวาตรีลิกเจสเตอร์ก็ตามมายิงมาวลิกในที่สุด การซ้อมบินครั้งล่าสุด อันตรายและเสี่ยงมากทำให้ไอซ์แมนมาต่อว่ามาวลิกอีกครั้ง และบอกเขาว่าจริงๆแล้วที่กูสบินกับเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกัน คืนนั้นมาวลิกชาลี กูสและครอบครัวไปกินข้าวที่บาร์ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน เช้าวันต่อมาเป็นวันสุดท้ายของการฝึก เพื่อชิงว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของ Top Gun โดยไอซ์แมนยังมีคำแนะนำมาวลิกอยู่ และมาวลิกต้องการเอาชนะเขาอย่างมาก หลังจากบินไล่ล่ากันสักพัก เครื่องบิน F-14 ของกูสและมาวลิกก็มีปัญหาขึ้น พวกเขาไม่สามารถควบคุมเครื่องได้ และเครื่องกำลังจะตก มาวลิกและกูสพยายามดีดตัวออกจากเครื่อง แต่โชคร้ายที่กูสดีดตัวไม่พ้น และไปชนกับประตูเครื่องจนทำให้กูสเสียชีวิต มาวลิกนั้นเสียใจมากที่เพื่อนของเขาจากไป เขาโทษตัวเองว่านั่นเป็นความผิดของเขาที่ทำให้ลูกทีมต้องตาย และที่สำคัญกูสเป็นเพื่อนคนสำคัญเพียงคนเดียวของเขา และการสอบสวนก็พบว่าเครื่องเกิดความผิดพลาดและระเบิดขึ้นโดยที่มาวลิกนั้นไม่มีความผิดใดๆ ผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์ต้องการให้มาวลิกกลับมาบินให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่ซ้อมบิน มาวลิกไม่สามารถกลับมาบินเหมือนเดิมได้อีกครั้ง เพราะความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียกูสไปทำให้มาวลิกอาจจะกลับมาบินไม่ได้เหมือนเดิม แต่ผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์ก็ยังมั่นใจในตัวมาวลิกและขอให้เขาขึ้นบิน มาวลิกเริ่มเก็บข้าวของเพื่อที่เขาจะหนีไปให้พ้นจาก Top Gun ชาลีตามมาเพื่อพบและคุยกับมาวลิกเพื่อไม่ให้ถอดใจจากการบิน หลังจากนั้นผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์ได้ชวนมาวลิกไปที่บ้านเพื่อพูดคุยกับเขาและบอกกับมาวลิกว่าผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์เคยบินกับพ่อของมาวลิกและช่วยเหลือลูกทีมของเขาก่อนที่เขาจะบินตก ซึ่งเรื่องนี้กลาโหมไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากเป็นการบินที่ผิดเส้นทาง และมาวลิกไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ผู้บัญชาการไมค์พยายามอธิบายให้มาวลิกฟังว่าเขาต้องตัดสินใจและ move on จากเรื่องของกูสเพราะการที่เครื่องบินตกนั้นเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้และขอให้มาวลิกกลับไปเรียนที่ Top Gun ต่อให้จบหลักสูตรของ Top Gun ในวันที่จบหลักสูตร Top Gun ไอซ์แมนได้ที่ 1 และได้นักบินยอดเยี่ยม แต่ไม่นานผู้บัญชาการไมค์ไวเปอร์ก็ได้มาแจ้งกับพวกเขาว่ามีงานที่จะต้องทำเนื่องจากต้องไปกู้ภัยเครื่องบินของสหรัฐที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ นักบิน Top Gun จึงต้องไปช่วยเพราะภารกิจนี้มีเครื่องบินมิก 28 ด้วย โดยผู้บัญชาการไมค์ได้เลือกไอซ์แมนและมาวลิกให้มาทำภารกิจนี้ แต่ดูเหมือนว่าไอซ์แมนยังคงข้องใจกับความสามารถของมาวลิก มาวลิก standby คอยช่วยไอซ์แมน เรดาร์ตรวจพบเครื่องบินข้าศึก 5 ลำ ในขณะที่ทำภารกิจวูฟแมนถูกข้าศึกยิงตก ผู้บัญชาการจึงสั่งให้มาวลิกขึ้นไปช่วยไอซ์แมนถูกเครื่องบินข้าศึกลุมอยู่ 5 ลำ แถมเครื่องบินสนับสนุนของฝั่งสหรัฐก็ไม่สามารถขึ้นบินได้ จึงมีแค่มาวลิกและไอซ์แมนเท่านั้นที่กำลังสู้อยู่ ในช่วงที่เหตุการณ์คับขัน มาวลิกนั้นยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้าศึก เขาคิดถึงเรื่องกูสอยู่ตลอด แต่ในที่สุดเขาก็เอาชนะความกลัวนั้น และบินไปช่วยไอซ์แมนอย่างรวดเร็ว ไอซ์แมนและมาวริกบินไล่ล่ามิก 28 อย่างดุเดือด เพราะงานนี้มีชีวิตเป็นเดิมพัน เครื่องบินของไอซ์แมนถูกยิง และไม่สามารถบินหลบข้าศึกได้ มาวริกจึงรีบบินมาช่วยเขาและใช้ความสามารถในการบินเข้าใกล้ข้าศึกและยิงมันได้สำเร็จ จนทำให้ข้าศึกอีก3ลำที่เหลือกลัวและบินหนีกลับไป เมื่อจบภารกิจมาวริกและไอซ์แมนลงจากเครื่องบินอย่างวีรบุรุษ พวกเขาสามารถช่วยชีวิตลูกทีมทุกคน และสามารถขับไล่ข้าศึกไปได้ และในที่สุดไอซ์แมนและมาวริกก็ได้เป็นเพื่อนกัน และสามารถทำการบินด้วยกันได้อย่างสนิทใจ ผู้บัญชาการถามเขาว่าต่อจากนี้มาวริกจะต้องไปประจำการที่ไหน เขาจึงตอบไปว่าเขาอยากเป็นครูฝึกที่ Top Gun มันจึงทำให้หนังเรื่องนี้มีภาค 2 ต่อไป แต่ว่าอีกนาน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Top Gun หนังระดับตำนาน ถึงแม้ว่าผมหรือใครๆหลายคนที่ฟังอยู่จะเกิดไม่ทัน ตอนที่หนังเข้าฉาย แต่เมื่อมาย้อนดูก็รู้สึกได้เลย ว่าเป็นหนังที่ดีจนนับว่าเป็นตำนานจริงๆ และเพื่อความสมจริงของการถ่ายทำในหนังได้นำเครื่องบิน F5 หรือ T-38 มาเป็นเครื่องมิก 28 เพื่อสมมุติให้เป็นเครื่องบินรบของฝ่ายโซเวียตในยุคนั้น ด้วยความที่มิก 28 ไม่มีอยู่จริง และเทคโนโลยีสมัยนั้นไม่เอื้ออำนวย ต่อการสร้าง CG สักเท่าไหร่ ผู้กำกับและทีมงานจึงต้องใช้วิธีนี้เพื่อความสมจริง ในปีที่เข้าฉาย Top Gun ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ทำรายได้ทั่วโลกถึง 356 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างเพียง 15 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง เป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินมากที่สุดในปี 1986 เลยทีเดียว จนทำให้ต้องมีภาค 2 คือ Top Gun Maverick และถึงแม้ว่าภาคที่ 1 และภาคที่ 2 จะห่างกันถึง 36 ปี แต่แฟนๆ ก็ยังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อสำหรับหนังเรื่อง Top Gun ปี 1986 นี้ ได้คะแนนในเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปถึง 58% และในฝั่งของคนดู 83% และคะแนนจาก IMDb ได้ 6.9 เต็ม 10 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หากทุกคนชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม